เอาแล้วสิครับคุณผู้ชมครับฟังด่วนๆครับข่าวอัปเดตจากเวียดนามครับตีกันเองตีกันยับครับลือหึงตู้เย็นโดนแทงข้างหลังครับกรณีลงแข่งขันลีกในเวียดนามเกิดอะไรขึ้นครับถึงขั้นต้องผันตัวรับอาชีพใหม่กันเลยทีเดียวพร้อมบทวิเคราะห์น่าสนใจนะครับรวมไปถึงมีคอมเมนต์จากแฟนๆเวียดนามเกี่ยวกับเคสนี้ด้วยนะครับพร้อมทั้งมาอัปเดตวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก่อนเขย่าซีเกมสมาคมเปิดแผนการออกมาเป็นที่เรียบร้อยจะได้เจอสาวไทยอีกครั้งตอนไหนมาดูกันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกว่ากลายเป็นข่าวด่วนช็อกวงการวอลเลย์บอลเวียดนามอีกแล้วนะครับและก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับนั่นก็คือในส่วนของนักกีฬาเจ้าปัญหาอย่างตู้เย็นครับล่าสุดเนี่ยอยู่ดีๆครับก็มีข่าวสายฟ้าฟาดลงมาครับว่าตอนนี้ ตู้เย็น กำลังผันตัวรับอาชีพใหม่แล้วนะครับเล่ากันแบบนี้ก่อนสำหรับตู้เย็นนะครับณปัจจุบันเนี่ยกับทีมชาติเวียดนามดูจะเป็นไปได้ยากที่จะออกไปเล่นณต่างประเทศเพราะว่าตู้เย็นปฏิเสธเรื่องของการตรวจเพศนะครับ แล้วก็ณตอนนี้เนี่ยนะครับฝั่งของนักกีฬาวอลเลย์บอลเวียดนามรายนี้นะครับพยายามที่จะเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์แห่งชาติ 2025 รอบ 2 ของเวียดนาม ซึ่งตัวของตู้เย็นเนี่ยนะครับเล่นอยู่กับ LP Bank นินบินซึ่งเป็นทีมลุ้นแชมป์ไปแล้วแน่นอนกระแสวอลเลย์บอลตอนนี้ก็คือมันช่างทรมานเหลือเกินนะครับที่จะต้องเห็นนักกีฬาวอลเลย์บอลที่ถูกต้องสงสัยว่าเป็นผู้ชายเนี่ย จะมาฟาดจะมาตบจะมาใช้ความรุนแรงกับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงในลีก ล่าสุดเกิดกลายเป็นประเด็นฮือฮาครับเมื่อโค้ชไทยทันตุงนะครับโค้ชของ LP Bank นินบิน ได้ออกมา ให้ ข่าวกับหนังสือพิมพ์ไซง่อนนะครับประเด็นสำคัญก็คือ ให้ตู้เย็นเนี่ย รับหน้าที่2บทบาทนะตอนนี้ก็คือ1เป็นนักกีฬาแข่งขันนะ2ให้ รับหน้าที่ผู้ช่วยโค้ชของทีมไปด้วย ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้กลายเป็นเรื่องราวที่สร้างความประหลาดใจครับเพราะว่าเอ้า ตู้เย็น อยู่ดีๆทำไมจะมาผันตัวเป็นโค้ชไปแล้วล่ะทำไมไม่ช่วยนินบินเหรอแต่ว่ายังยืนยันการันตีนะว่าได้ลงอยู่นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าก่อนที่การจะแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นในวันที่6ตุลาคมนี้เนี่ยมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่ผมเองเนี่ยเข้าไปสืบหาข่าว แล้วก็ได้รับรู้ถึงความจริงที่น่าตกใจครับ รายงานยืนยัน 100% ครับว่าตอนนี้นักกีฬาที่เก่งที่สุดของเวียดนาม อย่างตู้เย็นกำลังถูกแทงข้างหลังนะครับโดยต้องบอกว่าการแทงข้างหลังครั้งนี้เกิดขึ้นจากประเด็นที่เวียดนามตีกันเองเนี่ยแหละครับเพราะว่าแน่นอน ทางสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ย แม้ว่าจะออกมารับรองให้ตู้เย็นแข่งขันลีกในประเทศได้ก็ตาม แต่ว่าอย่าลืมว่ามันก็มีหลายสโมสรที่รู้สึกว่าถ้าทำแบบนี้มันเป็นการเอาเปรียบเกินไปไหมมีนักกีฬาชายอยู่ในทีมเสริมผู้เล่นต่างชาติเข้ามาอีกอย่างนี้มันก็แชมป์ชัดๆเลย ก็เลยมีข่าวลือออกมาว่ามีบางสโมสรในลีกของเวียดนามแสบมากครับยื่นจดหมาย ฟ้อง FIVB ว่าตอนนี้เนี่ย ในลีกเวียดนามกำลังเกิดประเด็นสุดอัปยศที่สหพันธ์เนี่ยยอมให้ตู้เย็นลงทำการแข่งขันได้คือประเด็นสำคัญก็คือ ไอ้ทีมที่เข้าไปร้องเรียนเนี่ยเขาไม่ต้องการให้เกิดภาพที่มันอุจจาตานะครับเพราะว่าโอ้โหนักกีฬาที่ถูกต้องสงสัยอะว่าเป็นผู้ชายอะแล้วพอให้ไปตรวจก็ไม่ตรวจอ้างนู่นอ้างนี่หนีทีมชาติเนี่ยกลับได้รับการ ดูแลนะครับจากสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามเป็นอย่างดีมันก็เกิดความประหลาดใจแล้วก็ทีมที่มีการไปร้องเรียนเนี่ย ก็คงจะคิดว่าโหถ้าปล่อยให้ตู้เย็นโลดแล่นในการแข่งขันเนี่ยมันอาจจะได้เห็นลูกตบหนักๆซึ่งมันเหมือนเป็นการทำร้ายอะนะครับก็เลยมีบางทีมเนี่ยไม่เห็นด้วยคันจะไปยื่นจดหมายกับทางสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามก็คงไม่ได้เรื่องหรอกก็ขนาดนี้ยังแบบช่วยกันเป็นขบวนการเลยอะ ก็เลยมีการ เล่นทางลัด ยื่นจดหมายไปถึง FIVB ว่าลีกเวียดนามเนี่ยมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นซึ่งพอ สโมสรนินบิน แล้วก็ทางสหพันธ์ วอลเลย์บอลของเวียดนามรับรู้เรื่องนี้นะครับผมก็ไม่รู้นะว่าทำไมสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ยถึงปกป้องตู้เย็นขนาดนี้นะครับจริงๆอ่ะก็แบนๆไปก็จบเรื่องนะครับคือในเคสของตู้แช่นี่ก็กล้าแบนวันนี้น้องไปขายของออนไลน์แล้วแต่กับตู้เย็นเนี่ยไม่กล้าครับเหมือนกับจะมีลับลมคมในอะไรบางอย่างหรือมีความลับบางอย่างที่สหพันธ์เนี่ยไม่อยากให้ตัวนักกีฬาออกมาแฉ เพราะถ้าเราดูสังเกตดูดีเนี่ยตั้งแต่มีปัญหากันมาเนี่ยตู้เย็นเนี่ยไม่เคยได้รับการต่อว่าเลยไม่เคยได้รับการวิจารณ์ไม่เคยถูกปรับตังเลยเดี๋ยวนี่หางานให้เพิ่มอีกนะครับคือผมคิดว่าการที่สโมสรต้นสังกัดอย่างนินบินออกมาทำแบบนี้นะครับก็คือส่ง2ตำแหน่งทั้งในฐานะผู้เล่นแล้วก็โค้ชก็เป็นการป้องกันแหละสมมุติว่ามีทีมเรียกร้องสำเร็จมาก็ให้ตู้เย็นนะครับไปเป็นผู้ช่วยโค้ชก็ยังได้รับเงินเดือนไงแบบสบายๆผมว่าเคสนี้เนี่ยมีลับลมคมในแน่นอนนะครับเพราะว่าพอเข้าไปส่องคอมเมนต์นะครับทางฝั่งของแฟนๆวอลเลย์บอลเวียดนามตอนนี้ต้องยอมรับว่าเกือบ 99.99% เนาะรู้สึกหมดศรัทธานะครับกับวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ที่บอกว่านักกีฬาชายไม่กี่คนป่วยจริงๆตอนแข่งก็ตาขวางเหมือนเตรียมวิ่งตลอดร้องไห้ก็เยอะอ้างนู่นอ้างนี่สมควรแล้วที่เขาจะได้รับบทลงโทษนะครับหรือบางความคิดเห็นก็บอกว่าผู้ชายคนนี้มีพรสวรรค์จริงๆผลิตออกมาเยอะๆจะได้กลายเป็นที่น่าอับอายของเวียดนามนะ บางคอมเมนต์เนี่ยก็บอกว่าผู้ชายไปแข่งขันในลีกหญิงเนี่ยมันมีแค่ที่เวียดนามเท่านั้นแหละรู้สึกอับอายมากๆเลย หรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่แหละคือความพยายามเล่นละครตบตาคนอื่นเพื่อปกปิดความลับบางอย่างฉันรู้นะว่าทางสหพันธ์คิดอะไรอยู่นะครับหรือบางคอมเมนต์บอกว่าเราช่วยกันเขียนจดหมายส่งไปถึง FIVB ไหมว่าในเวียดนามมีกรณีอื้อฉาวอนุญาตให้ผู้ชายมาแข่งกับผู้หญิงทุกอย่างมันจะได้จบๆกันไปเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นข้อครหาใหญ่นะครับหรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่าก็เหมือนกับที่ FIVB ทำกับวอลเลย์บอลหญิงเวียดนาม U21 พอมีความผิดเกิดขึ้นเขาก็ลงโทษแบบชัดเจนแตกต่างจากสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามที่ดูจะปกป้องจนเกินงามจนตอนนี้เนี่ยรู้สึกได้เลยว่าสหพันธ์แห่งนี้พยายามโกงหรือปกปิดอะไรบางอย่างนะครับหรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าจะตำหนิก็ต้องตำหนิทั้งระบบของสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามที่จะทำให้เกิดภาพของนักกีฬาชายแข่งร่วมกับนักกีฬาหญิงนะครับหรือบางคอมเมนต์ก็มีเห็นด้วยกับตู้เย็นนะเห็นด้วยนะที่ตู้เย็นเลือกรับงานโค้ชเผื่อไว้เผื่อว่าจะไม่ได้เล่นนะเพราะฉันอยาก support เธอ เธอเนี่ยเป็นนักกีฬาที่ช่วยให้วอลเลย์บอลเวียดนามแข็งแกร่งขึ้นแม้จะถูกข้อครหามากมายแน่ยังมีคอมเมนต์ช่วยกันอีกนะครับซึ่งต้องบอกว่าประเด็นนี้น่าจะเป็นประเด็นดราม่าลากยาวผมพูดได้เลยนะครับเพราะว่าโหผมอ่านข่าวแล้วผมก็รู้สึกว่า ปัญหานี้ดูจะไม่จบไม่สิ้นดูจะจบยากมากๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกรณีนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับมาอัปเดตสถานการณ์ของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรากันหน่อยครับข่าวใหม่เพิ่งออกจากเตามาแบบสดๆร้อนๆครับ กับแผนงานเตรียมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในการลุยซีเกมรวมไปถึงวอลเลย์บอลชายด้วยนะครับ เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากนายสมพรใช้บางอย่างครับถือเป็นความเคลื่อนไหวของทีมวอลเลย์บอลไทยก่อนการแข่งขันซีเกม 2025 ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคม 2568 โดยนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลครับเปิดเผยว่าณวินาทีนี้แผนการเตรียมทีมวอลเลย์บอลชายไม่มีปัญหาเรื่องของการเตรียมความพร้อมเนื่องจากปีนี้มีการเลื่อนการแข่งขันไทยแลนด์ลีกออกไปหลังจบซีเกมทำให้โค้ชสามารถเรียกนักกีฬามาเก็บตัวได้อย่างต่อเนื่องขณะที่ทีมหญิงครับทางนายกสมาคมวอลเลย์บอลไทยเนี่ย ยอมรับว่ามีปัญหาเรื่องของการรวมตัวเนื่องจากผู้เล่นตัวหลักหลายคนไปเล่นในลีกต่างประเทศนะครับโดยทางนายสมพรบอกว่าเราเนี่ยได้คุยกันในส่วนของโค้ชออสอย่างน้อยๆเนี่ยต้องกลับมา2สัปดาห์เพื่อจะได้มีเวลาเตรียมตัวเราก็บอกนักกีฬาให้ดูแลสุขภาพเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันซีเกมทุกคนเข้าใจรับปากว่าจะดูแลตัวเองให้ดีเราหวังว่าจะไม่มีใครเจ็บใจเราไม่ห่วงเราห่วงแค่ร่างกายเท่านั้นเองนะครับ เรื่องของวอลเลย์บอลหญิงนี่น่าสนใจนะ ออกไปเล่นต่างประเทศกันหลายคนเลยนะครับซึ่งทางสมาคมก็วางแผนว่าต้องเก็บตัวถึง2สัปดาห์โหแบบนี้น่าสนใจครับคือทาง สมาคมเองเนี่ย ไอเรื่องของการเรียกตัวมาอาจจะเก็บตัวได้น้อยบางคนอาจจะน้อยกว่า2สัปดาห์1สัปดาห์หรือ 3-4 วันอะไรเงี้ยแต่ปัญหาหลักก็คืออย่าเจ็บเท่านั้นเองนี่คือสิ่งที่เป็นแผนอัปเดตล่าสุดออกมาเท่ากับว่าเนี่ยตามไทม์ไลน์เราน่าจะเห็นสาวไทยกลับมารวมตัวกันอีกครั้งก็ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็มาดูแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยกับภารกิจป้องกันแชมป์เหรียญทองนั่นเองครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเคสนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจะหนักจะเต็มกันได้เลยนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้ครับชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์ครับคลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ